ในปี สองพันสี่ ชุดสีน้ำเงิน วันนี้สมจิตก็ชุดสีน้ำเงิน
ถูกโฉลก
นักกีฬาไทยส่วนมากบอกว่าจะถูกโฉลกกับสีน้ำเงินมากกว่านะครับ
ใช่ค่ะ
ชกกับเฮอร์นันเดสมุมแดงนะครับ นักมวยจากประเทศคิวบา
ทีแรกนึกว่าจะชกแบบลำบากนะคะเพราะว่าเซียนมวยก็มองว่าสมจิตเหนื่อยกว่ามนัสเยอะแต่ว่าค่ะ
อืม ครับก่อนการชกเพราะว่าสมจิตนั้นเป็นมวยที่แพ้ทางคิวบาหรือเปล่าท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับคิวบาเฮอร์นันเดสเป็นมวยซ้าย แต่สมจิตนั้นเป็นมวยขวาและตามธรรมดาแล้วเนี่ยควรจะต้องออกหมัดซ้ายนะครับ แต่วันนี้สมจิตไม่ออกเลยนะครับ
ค่ะ
แก้ทางมวยมาดีเคยแพ้ชนะมากันคนละครั้งนะครับ วันนี้ตามหลักมวยสากลสมัครเล่นอยู่ๆนี่จะไปต่อยหมัดหลังหรือมาหมัดขวาเลยนี่ลำบาก
ค่ะ
แต่สมจิตวันนี้ทำได้และทำได้เนียนตาจริงๆชกน่ารักครับ อยู่ๆนี่ทิ้งหมัดขวามาเลยหมัดหลังเฮอร์นันเดสเองก็พยายามที่พะวงหมัดซ้ายของ
อืม
สมจิตนะครับพะวงยับซ้ายผลสุดท้ายแล้ววันนี้สมจิตไม่ออกเลยซ้าย
ถ้าสมจิตออกซ้ายไปนี่มีสิทธิ์โดนสวน
อาจจะโดนยับขวาเขาก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็โดนฮุกซ้ายตามมาได้นะครับ เพราะว่าเคยชกกันมาสมจิตต้องแก้แบบนี้ครับ
อ๋อ
เป็นวิธีแก้ที่บอกว่าโอ้โหระดับเทพจริงๆวันนี้ สมจิตจงจอหอ
ไม่ทราบคิดเองหรือเปล่านะสมจิตเพราะว่าชั้นเชิงแล้วก็ประสบการณ์น่าจะแก้ทางมวยได้ด้วยตัวเองได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวก็เตรียมตัวจะไปเป็นสตาฟโค้ชแล้วนะคะ
ครับ อืม ใช่ครับเวทีนี้แทบจะไม่มีพี่เลี้ยงแล้วครับสำหรับ <laughs> สมจิตจงจอหอนะครับเนี่ยท่านผู้ชมดูยิงขวาเข้าไป เห็นเห็นเลยนะครับหมัดหลังหมัดเดียวเลยวันนี้หมัดซ้ายนี่แทบไม่ได้ออกแปดแต้มที่ได้ครับหกหรือเจ็ดแต้มนะครับที่ได้มาได้มาจากหมัดขวาซึ่งเป็นหมัดหลัง
ค่ะ
แล้ววันนี้สมจิตนี่วนออกขวาด้วยนะครับวนซ้ายทีขวาทีนี่ทำให้เฮอร์นันเดสนั้นจับทางลำบาก สองแต้มผ่านไป
ยกแรกนะคะสองศูนย์
กับ
มาดูยกสองกันต่อเลยนี่ให้ดูกันทุกวินาทีของสมจิตจงจอหอในวันนี้เลยนะคะ
เนี่ยเฮอร์นันเดสพยายามจะออกขวามากวนโดยตลอดแล้วครับแล้วก็จะยิงซ้ายสมจิตนี่ใช้ซ้ายจับระยะเท่านั้นเองวัดระยะไว้เป็นไม้เมตร แล้วหมัดสำคัญนี่หมัดหลังสมจิตมาสามแล้วครับแต้ม
จริงๆก็ควงขวาหมุนให้ดูด้วยนะคะว่าเนี่ยเดี๋ยวเตรียมจะออกแต่เฮอร์นันเดสก็แก้ทางไม่ได้
ครับ ในทางกลับกันคุณสุธาสินีกรณีถ้าเกิดว่าสามแต้มเนี่ยเป็นของเฮอร์นันเดสคิวบาเนี่ยสมจิตก็ต้องขยับแบบนี้
ค่ะ
พอขยับไปก็ก็หัวหมุนเหมือนกันนะเพราะมวยจังหวะทางมวยใกล้เคียงกันแบบนี้ใครเดินจะเสียเปรียบ ถ้าสมจิตเดินวันนี้ก็ออกอ่าวออกทะเลเหมือนกันท่านผู้ชม
ค่ะ แต่อยู่ที่การคุมเชิงของสมจิตด้วยเพราะว่าถ้าทำได้ยกหนึ่งยกสองแล้วสามสี่หลุดนี่ก็อาจจะไม่ได้เป็นรูปเกมแบบนี้
ครับ ครับ ดูนะครับดูลีลายิ่งชกยิ่งมั่นใจครับแล้วก็สามสี่ไฟท์ที่ผ่านมานั้นก็ชกแล้วก็ได้ใจด้วยนะครับมวยถ้าชนะบ่อยๆนี่ไม่ค่อยกลัวคู่ต่อสู้ครับ
ค่ะ
สี่แต้มไปแล้วสมจิตจงจอหอโดนเตือนนี่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าโดนเตือนแล้วโดนตัดในขณะนี้ก็สี่ต่อสองนะครับก็ยังอยู่ในวิสัยที่ยังนำอยู่
อืม
มาอีกแล้วหมัดนี้ โอ้โหชกแล้วเห็นเลยครับใช้จังหวะหมัดขวาหลังนะครับมวยสากลสมัครเล่นถ้าไม่เตรียมการฟิตซ้อมหรือว่าการแก้เกมการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าบนเวทีนี่จะทำไม่ได้แบบนี้
ค่ะ เฮอร์นันเดสนี่ก็แก้ไม่ตกเอาแทบจะอยากเอา
ครับ
มือทั้งสองข้างค่ะขึ้นมาก่ายหน้าผากเลยนะคะตอนพักยก
แก้ไม่ได้จริงๆนะครับว่าเนี่ยพยายามเหวี่ยงขวาไปในสมจิตดึงหลุดหมดเลยดึกแล้วจิ้มมาสวยเลยครับหมัดขวาอีกแล้ว ไปห้าเลยครับหมดยกที่สองสองยกหลังนี่แม่วางแก้เกมสบาย ชกง่ายขึ้นเยอะครับ สามสิบวินาทีสุดท้ายในยกที่สองวันนี้ชมกันเต็มๆเลยคุณสุธาสินีสี่ยก่เพื่อเป็นเกียรติกับสมจิตรจงจอหอครับ
ค่ะ ใช
ห้าแต้มเข้าไปแล้ว จำนวนหน่วยที่นับเนี่ยเขาจะไม่นับเป็นหมัดเขาจะนับเป็นคะแนนเพราะจำนวนหมัดนั้นจะไหลไปอยู่ในช่วงคะแนนดิบมากกว่า
ค่ะ ค่ะ คะแนนดิบ
ครับ
โอ้โหแล้วเหวี่ยงเข้าลำตัวแบบนี้
ครับ เนี่ยควงขวาหลอกเลยครับ เนี่ยหมัดที่หกเนี่ย หกแต้มที่ได้นะครับเพิ่งจะมีหมัดฮุกซ้ายที่ออกโดยสัญชาตญาณนะครับเป็นระบบการป้องกันตัวของสมจิตนะครับหกแต้มที่ได้นี่เป็นขวาซะห้านะครับ
ค่ะ ซ้าย มาดูยกสามกันต่อนะคะ
สมจิตชกทั้งหมดห้าไฟนะครับรวมหมดเลยได้สามสิบเก้าแต้มเสียไปเพียงเจ็ดแต้มและเสียสูงสุดในจำนวนที่ชกห้าไฟเสียเพียงสองแต้มสองไฟเท่านั้นเอง
ค่ะ
ไฟที่ชกกับแมมบาดอฟครับจากอาเซอร์ไบจานในรอบสิบหกคนสุดท้ายแล้วก็รอบชิงเนี่ยครับที่เสียให้กับเฮอร์นันเดสไปสองแต้มนอกนั้นเสียยกละไฟละแต้มหมดเลย
ความจริงสมจิตก็ ชกถึงห้าไฟต์ด้วยกันนะคะกว่าจะได้เหรียญทอง
ครับ ขณะที่เฮอร์นันเดสนั้นเบากว่านะครับเพราะว่าได้บายไปหนึ่งนัด
ค่ะ
หกแต้มครับหกต่อหนึ่งตอนนี้ ดึงนิดเดียวเสียจังหวะเลยครับแล้วถลำเข้ามานี่ธรรมดาคิวบานั้นเป็นมวยสไตล์ fighter ก็ได้บ็อกเซอร์ก็ได้เดินเข้ามานี่แล้วพอติดลำตัวนี่มีหมัดสองหมัดสามหมัดสี่ครับออกหมัดชุด
ค่ะ
สมจิตนั้นไม่ต้องเนี่ยจิ้มเข้ามาอีกแล้วแต้มต้องให้เลยนะครับหมัดนี้
หมัดขวาไม่ตกเลยนะคะ
ครับ
ชูขู่ไว้เลย
ก็เดินเข้ามานี่เฮอร์นันเดสเนี่ยโชว์ฟอร์มสวยๆมาสามไฟต์ติดๆนะครับมาเจอไฟต์นี่เสียค่าโง่นะ
อืม
โดนเข้าไปบ่อยๆนี่ไปไม่เป็นเลย นานๆจะเห็นคิวบาเดินเดินแล้วออกทะเลแบบนี้ทีนึงครับ
ค่ะ
เสียรูปเสียทรงเสียคะแนนเสียเหลี่ยมเสียทุกอย่างเลยวันนี้เฮอร์นันเดส
รู้สึกว่าจะมีโดนเตือนไปสองทีด้วยนะคะสมจิตเรื่องหนีบหมัดเราก็ลุ้นๆอยู่เหมือนกันว่าอย่าโดนตัดแต้มนะในการเตือนครั้งต่อๆไป
ครับ นี่เป็นช่วงปลายยกที่สามนะครับมวยสมัครเล่นจะชกสี่ยกยกละสองนาทีพักหนึ่งนาที ถ้าเตือนตอนนี้สมจิตก็เบาใจนะครับถ้าโดนตัดก็เจ็ดต่อสาม
ค่ะ
ยกสี่นี่ก็ยังเต้นซ้ายทีขวาที แล้ววันนี้สมจิตคือที่สำคัญไม่ได้หนีเยอะด้วยนะครับแค่ดึงตัวหลบนิดเดียวครับแล้วก็
ค่ะ
ทิ้งหมัดขวาครับหมัดหลังออกมา เจ็ดต่อหนึ่ง เจ็ดแต้มที่ได้นี่หกแต้มนี่มาจากหมัดขวาล้วนๆนะครับ
ประสบการณ์สำคัญมากเลยนะคะสำหรับ
ครับ
มาโอลิมปิกครั้งนี้
ชกไปก็ร้องเพลงอลิสมันไปอ่ะเวทีนี้ไม่มีพี่เลี้ยง
ไม่มีพี่เลี้ยง
ชกสบายมากใช่ไหมไม่ต้องสอนแล้วอ่ะสำหรับสมจิตจงจอหอในวันนี้ชกง่ายมาก เหลืออีกหนึ่งยกนะครับเหลืออีกสองนาที
ค่ะ ตอนที่มีรายชื่อกรรมการนะคะโอ้โหใจแป้วเหมือนกันมีชองโรแบร์แลงฝรั่งเศสมาอีกแล้ว
ขวัญใจคุณสุธาสินีเลยนะคนนี้ ปราบนักมวยไทยมาเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
อังคารชมพูพวงนะครับอำนาจลื่นเริงแล้วก็
ค่ะ
มนัสบุญจำนงด้วย
เดี๋ยวคู่มนัสเดี๋ยวเขาก็จะมาให้คะแนนด้วยนะคะชองโรแบร์แลง
ครับ จากฝรั่งเศสนะครับเป็นคนที่ทางนายกสมาคมมวยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยพูดถึง
ถ้าบอกว่า อ่า
ก็ชนะสวยสดงดงามสมจิตครับชกสมใจคนไทยทั้งประเทศครับไฟนี้
สวยสดงดงามจริงๆนะ
แปดสอง
蓝角运动员。
เป็นสี่ยกสุดท้ายที่สำคัญที่สุดในชีวิตของสมจิตเลย
ค่ะ
Mesdames et messieurs, veuillez vous lever pour l'hymne national du Thaïlande.
บอกแล้วครับว่าเพลงชาติไทยครับ
Ladies and gentlemen, please stand for the national anthem of Thailand.
ขอเชิญทุกคนยืนครับ
女士们、先生们，请起立，奏泰国国歌。
แล้วก็ เคารพเพลงชาติไทย วิธีชักขึ้นนะครับ
女士们、先生们，让我们向奥林匹克获奖运动员致敬，并表示热烈的祝贺。
ทุกครั้งที่มีการมอบเหรียญในอินดอร์หรือว่าในการแข่งขันในร่มจะเป็นลักษณะนี้ครับเนี่ยครับที่สมจิตเชิญอีกสามคนว่าหลังจาก เสร็จแล้วให้ขึ้นมาถ่ายรูปด้วยกันครับ
อันนี้ถือว่าเป็นสปิริตนะครับ บางคนนี่แม่ไม่ได้เหรียญทองไม่ได้เหรียญเงินนี่ ไม่อยากจะขึ้นก็มีนะครับ
โอ้ถือว่าเป็นเป็นความสำเร็จของ นักกีฬาชั้นดีครับวินัยดี นักชก ที่เคยผ่านการต่อสู้มาแล้วก็มาขอบมาแสดงความยินดีด้วยครับ
เป็นการยุติเส้นทางการต่อสู้ที่งดงามมากครับสมจิตจงจอหอ
โอ้ ปิดฉากสวยมากครับเพราะว่าเป็นแชมป์ซีเกมเอเชียนเกมเอเชียทหารโลกแชมป์เวิลด์คัพและสุดท้ายปิดฉากด้วยโอลิมปิกที่ยิ่งใหญ่และเขาไม่เคยได้มาเลยก่อนหน้านี้ปี สองพัน ก็เดินทางไปโอลิมปิกในฐานะช่างตัดผมประจำทีมเป็นคู่ซ้อมประจำทีมเพราะว่าตัวเองนั้น ไม่ผ่านการคัดเลือกครับแต่ว่ามีวินัยดีทางหัวหน้าทีมแล้วก็นายกสมาคมก็ให้ไปในฐานะเป็นคู่ซ้อมแล้วก็เป็นช่างตัดผมประจำทีมด้วย
ซึ่งในครั้งนั้นวิจารณ์พลฤทธิ์ครับก็ได้เหรียญทองนะครับในรุ่นนี้เลยครับห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับ